Every morning on every news flash, I hear the sorrow of the world. It seems like everybody's lost and scared, trying to make sense of it all. And as I travel to and fro, so many faces pass me by.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ก่อนอื่นต้องขอชุกร ต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ พระองค์ให้ TMTV ได้เป็นสื่อที่จะนำข้อมูลสาระที่ดีนะครับไปยังพี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ชม นะครับและรายการวันนี้เป็นรายการ ธุรกิจอิสลามซึ่งเป็นรายการตอนที่หกนะครับที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชม วันนี้ เรามีวิทยากรหรือว่าเป็นผู้ดำเนินรายการ ธุรกิจอิสลามด้วยนะครับซึ่งคุณอับดุลนาซีดหรือคุณ โลเซฟนะครับทวีจิต ซึ่งคุณอับดุลนาซีด นะครับเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในอดีตเคยทำงานที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเคยทำงานที่ธนาคารปัจจุบันท่านก็มี ประสบการณ์ในด้านต่างๆที่ขึ้นอยู่กับองค์กรต่างๆนะครับที่จะไปอยู่ช่วยเหลือสังคมในองค์กรต่างๆมีตำแหน่งในองค์กรต่างๆหลายองค์กรหลายตำแหน่งเพราะฉะนั้นวันนี้ คุณโรเซฟหรือคุณอับดุลนาซีดทวีจิตจะได้นำประสบการณ์เหล่านั้นองค์ความรู้เหล่านั้นที่ท่านได้จากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็ดีหรือท่านเดินทางไปต่างประเทศก็ดีหลายประเทศที่ท่านได้ไปทำธุรกิจหรือได้ไปนำนักธุรกิจไทยไปต่างประเทศหลายประเทศเพราะฉะนั้นวิชาความรู้เหล่านี้กับท่านผู้ชมครับมันเป็นอย่างหนึ่งว่าคุณอับดุลนาซีดหรือ TMTV ได้นำความรู้เหล่านี้ไปสู่ท่านผู้ชมนักธุรกิจพ่อค้าผู้ประกอบการและท่านผู้ชมหรือผู้ประกอบการนักธุรกิจได้นำความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาตนเอง มีรายได้นำสู่ครอบครัวนำสู่สังคมความรู้เหล่านี้ครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านวิทยากรเองหรือกับ TMTV เองเพราะฉะนั้นเมื่อความรู้ที่ท่านนำไปและเกิดประโยชน์กับตนเองและสังคมรายได้ท่านก็ช่วยเหลือสังคมหรือช่วยเหลือ TMTV ในโอกาสต่อไปวันนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมรายการ วันนี้นะครับของธุรกิจอิสลามได้พบกับคุณโลเซฟหรือคุณอับดุลนาซีดทวีจิตซึ่งจะได้มานำเสนอประสบการณ์องค์ความรู้ในการทำธุรกิจให้กับท่านผู้ชมขอเรียนเชิญคุณอับดุลนาซีดครับ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ต้องขอชุกรต่ออีกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาคุยกันนะครับมาสนทนากันในรูปแบบที่ไม่ต้องหนักหนักมากมายนักนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ผู้ชมหรือว่าท่านผู้ผู้รับชมรายการ TMTV เนี่ยจะรู้สึกว่าพอพูดถึงธุรกิจแล้วเนี่ยโอ้ยมันยาก นะครับเราผมไม่อยากจะให้มองลักษณะนั้นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราพูดถึงคำว่าธุรกิจเนี่ยนะครับทุกคนก็จะมองถึงรูปแบบบริษัทรูปแบบขององค์กรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในมุมของรายการของเราที่เราจะจัดเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะพัฒนาให้ผู้ที่เป็นผู้ชมของเราเนี่ยนะครับมีทางเลือกนะครับหรือมีทางออกใหม่ๆในการจัดการกับความรู้จัดการกับธุรกิจของตัวเองเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ประกอบการก้าวเข้าสู่โลกธุรกิจและก็ก้าวเข้าสู่สังคมแล้วเราสามารถ
ครับ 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 ครับ
ต่อยอดจนถึงขั้นที่มี เขาเรียกว่ารายได้จนถึงขั้นที่สามารถคำนวณเป็นซะกาตแล้วนำซะกาตมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับสังคมมุสลิมของเรานะครับก็ดังที่ท่านอนุมัตินะครับได้
ครับ ครับ
แนะนำนะครับในเบื้องต้นของผมนะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับผมที่ได้มาออกในรายการนี้ซึ่ง
ครับ
อันที่จริงแล้วเนี่ยก็จะพบกันต่อไปนะครับเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้อำนวยการฟูอาร์ตอยู่เป็นสุขนะครับท่านอนุมัตินะครับศาสนุปถัมภ์และผมโรเซฟหรือจะเรียกกันง่ายๆว่าอาซิสนะครับหรืออับดุลอาซิสนะครับทวิจิตก็ได้นะครับซึ่งเราก็จะวนเวียนกันมาจัดรายการนะครับแต่ด้วยด้วยวันนี้นะครับเป็นตอนที่สองนะครับ ซึ่ง ในโอกาสผมเนี่ยนะครับที่ได้มาทำรายการตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะหนึ่งก็คืออยากจะนำความรู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับผมมานะครับผมถือว่าเป็นเป็นความรู้ที่อัลลอฮฺทรงฮิดายะห์ให้นะครับเพราะความรู้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เราจะต้องเรียนในหนังสือเอ่อเรียนหนังสือในในห้องเรียนโดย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 ปกติเสมอไปแต่ความรู้มันได้มาจากทุกที่ใช่ไหมครับความรู้เราสามารถหาได้ตลอดเวลานะครับหรือศัพท์สมัยใหม่หรือในศัพท์ฝรั่งเขาเรียก
อืมอัลฮัมดุลิลละห์ครับอืม ครับผม ครับ อืม
learning by doing นะครับก็คือเรียนไปด้วยทำไปด้วยแล้วเราจะได้ความรู้จากสิ่งเหล่านั้นฉะนั้นผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับก็คือว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ผ่านมาอัลลอฮ์ให้นะครับได้เคยปฏิบัติหน้าที่ในกระทรวงการคลังมาแล้ว
ครับ ครับ
นะครับได้เป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
ถือว่าเป็นธนาคารในระดับต้นๆของประเทศ
ครับ
แล้วก็เคยเป็น เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์การลงทุนนะครับให้กับบริษัทหลักทรัพย์ก็คือที่เรารู้จักกันเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ซื้อซื้อหุ้นขายหุ้นขึ้นลงอะไรคือการลงทุนในประเทศ
ครับ ก็ครับ
การลงทุนระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็ได้ทำงานที่ตรงกับสายที่เรียนจบมานะครับก็คือในส่วนของ
ครับ
การค้าระหว่างประเทศก็คือได้รับความ กรุณาจากทางหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่นก็หลายปีนะครับรวมๆ สี่ห้า ปีนะครับและหลังจากนั้นก็ออกมาทำบริษัทเอกชนอีกบริษัทหนึ่งแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือคิดว่าการที่เรามีความรู้ที่อัลลอฮ์ทรงให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเราคิดว่าเรามีความสามารถในการถ่ายทอดนะครับก็เลยคิดว่าการให้ความรู้กับมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมวลชนมุสลิมของเราเนี่ยนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยคือมันก็จะเป็นผลดีนะครับมันก็จะเป็น
ครับการยกฐานะระดับพี่น้องมุสลิม
ใช่ถูกต้องครับกับกับพี่น้องมุสลิมเราและก็ท้ายที่สุดมันก็ลงมาที่ตัวเราและตัวบุพการีหรือพ่อแม่เราหรือครูบาอาจารย์
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในหลักการของการทำธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับถ้าสำคัญที่สุดในของมุสลิมเราก็คือความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ตะวักกัลต่ออัลลอฮ์นะครับทำทำธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องเราต้องมอบหมายแด่พระองค์นะครับดังที่พระองค์บอกแล้วในอายะห์กุรอานอายะสุเราะห์อัตตอลากนะครับอายะห์ที่สองว่าวะมัยยะตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครญะนะครับและใครก็ตามที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ก็คือมอบหมายแด่พระองค์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ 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 อืม
ยะญัลละฮูมัคเราะฮยะนะครับอัลลอฮ์จะทรงให้กิจการของเขานั้นนะครับอัลลอฮ์จะทรงแก้ไขหรือทำให้กิจการของเขานั้นลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับและถามว่าแล้วอายะต่อไปอัลลอฮ์ว่าไงครับวะยะรซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบนะครับและอัลลอฮ์จะทรงประทานริสกีหรือปัจจัยยังชีพให้กับเขาโดยที่เขาผู้นั้นคาดไม่ถึงนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าถ้าหากเราทำกิจการใดๆลงไปแล้วนะครับและเรามอบหมายกิจการนั้นๆแด่อัลลอฮ์ถูกไหมครับเราทำงานอะไรก็ตามกินข้าวนอนเดินหรือทำธุรกิจเราทำด้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแล้วเนี่ยนะครับและเรามอบหมายแด่พระองค์แล้ว
ครับ ครับ
วะยะรซุกฮุมินไฮซุลายะฮตะซิบ ริสกีหรือปัจจัยยังชีพนั้นอัลลอฮ์จะประทานให้เราอย่างคาดไม่ถึงดังนั้นเราอย่าคิดนะครับว่าเราทำธุรกิจนี้จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งจะ รวยหรือไม่รวยไม่ใช่เราเป็นผู้กำหนดนะครับพระเจ้าเป็นผู้กำหนดแต่การดำเนินธุรกิจใดๆก็ตามจะต้องมีแนวการปฏิบัติ
อืมครับ
ฉะนั้นแนวการปฏิบัติมาจากไหนถ้าเราได้เรียนในระบบการศึกษามหาลัยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือระดับปวชปวสเราก็ได้เรียนเป็นลำดับขั้นไป
ครับ
แต่อีกแบบหนึ่งคือเรียนลักษณะนี้คือเรียนจากประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้วันนี้ก็คือว่าการทำธุรกิจใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ของของผู้ประกอบการเนี่ยนะครับธุรกิจไม่ใช่ว่าซื้อของขายของเสมอไปนะครับ ในทางวิชาการเขาเรียกว่าธุรกิจก็คือการค้าและบริการ
อ่าครับ
นะครับเรามองการค้าแต่จริงๆแล้วการบริการมีอะไรการบริการมีเยอะนะครับ
อืมเยอะ
บางคนอาจจะพูดภาษาได้นะครับอย่างทางคุณอนุมัติเนี่ยนะครับก็อาจจะมาจากทางภาคใต้ก็จะคลุกคลีกับชาวมุสลิมใช่ไหมครับชาวมุสลิมในภาคใต้ส่วนหนึ่งก็พูดบาฮาซามาเลเซียก็คือภาษาบาซา
ครับ ครับ อืม
แล้วพอลงไปทางใต้ลงไปอีกจะเป็นบาฮาซามาเลเซียเหมือนกันแต่เป็นอีกสำเนียงหนึ่งซึ่งเป็นสำเนียงของรัฐกาลันตันอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง
ครับ
จุดเด่นเหล่านี้นะครับถ้าเรามา apply แล้วเป็นธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจการนำเที่ยวธุรกิจการส่งสินค้านำเข้าสินค้าหรือการสอน
ครับ
สอนหนังสือให้ความรู้อะไรพวกนี้เป็นเป็นเรื่องของ ธุรกิจบริการและการค้าด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจใดๆก็ตามให้ประสบความสำเร็จนั้น มันมีหลักการง่ายๆนะครับอย่างในทางของ ทางตำรับตำราเขามักจะพูดถึงเรื่องของคำว่า สี่ พี
ครับซีพีครับ
นะครับสี่พี ก็คือ Product Price Place และ Promotion ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็เริ่มที่ตัว P นะครับ P ก็คือตัว Product นะครับตัว Product ก็คือตัวสินค้านั่นเองนะครับสินค้าหลายๆท่านเนี่ยนะครับหรือผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมองว่าพอเป็นสินค้าแล้วจะนึกถึงไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ที่วางขายตามห้างสรรพสินค้าตาม
ครับ
ร้านค้า convenience store ต่างๆนะครับไม่อยากจะออกชื่อ
ครับ
<laughs> นะครับเพราะว่าเดี๋ยวโฆษณายังไม่เข้ามาไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ครับ
product เหล่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองถึงใกล้ๆตัวเราเนี่ยนะครับหลายๆท่านอาจจะทำขนมเก่ง
ครับ
นะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะมีโต๊ะโต๊ะกีกีที่สามารถทำอาหารนะครับขนมจีนอร่อยข้าวมันอร่อยขนมอะไรต่างๆอร่อยเนี่ยนะครับลองเอาสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาแล้วเป็นสินค้าที่จะออกขายถูกไหมครับฉะนั้นพอเรามองถึงตัวสินค้าแล้วลองมองรอบๆตัวเรานะครับท่านผู้ชมว่าอะไรที่เราจะสามารถนำมันมาเป็นสินค้าได้
ครับ ครับ ครับ
หรือบริการบริการที่ผมบอกแล้วเมื่อครู่ว่าถ้าเรามีความสามารถด้านภาษาเรามีความสามารถด้านการคิดคำนวณอะไรพวกนี้นะครับก็ออกมาเป็นเรื่องของธุรกิจเขาเรียกการศึกษาหรือธุรกิจการให้บริการต่างๆการรับแปลเอกสารการเป็นล่ามเป็นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นี่คือธุรกิจทั้งนั้นนะครับเพียงแต่พอเราเข้าสู่กระบวนการเราก็จะมีตัว
ครับ อืม ครับ ครับ
product ก็คือตัวสินค้า
ครับ
ต่อไปครับรองตัวตัวที่สองก็คือตัว P price
ครับ
price คือราคา
ราคา
นั่นหมายความว่า เมื่อคุณมีสินค้าแล้วเนี่ยคุณจะขายสินค้าตัวนี้ด้วยราคาเท่าไหร่
อืม
ที่จะทำให้มีผู้ซื้อสินค้าของคุณและคุณก็สามารถขายสินค้าของคุณได้
คุณคุณบวกต้นกำไรไปด้วยจากต้นทุนเท่าไหร่แล้วบวกกำไรไป
อ่าใช่ครับ ถูกต้องครับบวกต้นทุนบวกกำไรบวกค่าวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วเอาไปขายแล้วคุณก็
ครับแล้วก็ ตั้งราคา
กำไร
ครับ
นะครับก็คือมันจะเป็นตัวกำลังใจให้คุณอะกำไรตรงนี้มันจะเป็นกำลังใจว่าเออเราทำตัวสินค้าชนิดนี้ขึ้นมาแล้วแล้วเราขายได้
อืม ครับ
นะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าฉันก็อยากขายให้มันแพงอะนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาเราขายแพงผู้ซื้อก็อาจจะมองว่าเออสินค้านี้แพงเกินไปเขาอาจจะไม่ซื้อฉะนั้น
ครับ ครับ
การกำหนด P price ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการของเราต่อไปเราจะมีเรื่องเหล่านี้นะครับเข้ามาให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชม P ต่อไปนะครับ place
อืม
place คือสถานที่นะครับสถานที่ตรงนี้คืออะไรก็คือตลาด
อืม ครับ
ตรงนี้เองนะครับตลาดเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองว่าถ้ามีสินค้าแล้วเนี่ยนะครับเอาไปรวมกันในตลาดนะครับอย่างผมเป็นคนนราธิวาสเราก็จะมีตลาดนัดนะครับตลาดนัดคือหลายๆสินค้าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมารวมกันเป็นตลาด
คืออาจจะเป็นช่องทางในการจัดจำหน่าย
เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายแต่พอยุคนี้สมัยนี้นะครับมันไม่ใช่ตลาดอย่างนั้นเสมอไปแล้วมันมีห้างสรรพสินค้าเอาสินค้ามาโชว์ตามห้างเราไปเดินห้างก็ได้นะเป็น
ครับ อืม อืมครับ อืม ครับ
ตลาดยุคใหม่
ครับ
หรือท้ายที่สุดในปัจจุบันเขาเรียกว่าตลาดออนไลน์
ครับ